สวัสดีค่ะ วันนี้นกจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะคะ ที่จะฉีดยาน้องเป็ดน้องไก่นะคะ ให้ทำยังไงที่ว่าเข็มมันยาวแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มีเทคนิค มันจะแทงเข้าไปโดยโดนโดนอวัยวะของเขานะคะ มันก็จะเกิดการบาดเจ็บได้นะคะ อันนี้นกจะมาตัดปอกปอกของเข็มนะคะนี่เพื่อที่จะไม่ให้เข็มมันเข้าไปได้ลึกนะคะ เราก็หมดกังวลหายห่วง นี่เห็นไหมคะ พอดีเลย นกยินดีให้คำปรึกษาด้วยนะคะ ท่านใดเป็นมือใหม่ทักนกมาได้เลยนะคะ นกยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ